สวัสดีค่ะพบกับช่อง The Yamroll วันนี้นะคะ เป็นวันตรุษจีนนะคะทุกคนก็วันนี้นะคะเราก็จะมาให้อั่งเปากับน้องยูโรนะคะอั่งเปาที่เราก็ให้ก็คือซองนี้ นี่เดี๋ยวให้ดูชัดๆนะคะ ว่าอั่งเปาเราหนาเพราะว่าเงินในนี้นะคะ มีมูลค่า สามสิบห้า ล้านบาทนะคะซองก็เลยจะหนานิดนึงนะคะ เกือบเกือบใส่ไม่ได้เลยนะคะ เงินในนี้โอ้โหก็ก็จะเป็นซองนี้เลยนะคะ ที่เราก็จะให้น้องยูโรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ายูโรจะชอบเงิน สามสิบห้า ล้านบาทที่เราใส่ไว้ในซองนี้หรือเปล่า ไปดูกันค่ะ นี่นะคะก็คือยูโรนะคะ ยูโรเตรียมรับซองอั่งเปาที่เราตั้งใจให้มากเลยนะคะ เงิน สามสิบห้า ล้านบาทจะตกกับยูโรแล้วนะคะมาเลย อายุมา วันนี้เราให้ยูโรเข้าบ้านได้เพราะวันนี้มันร้อน
อนมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวน้องจะเป็น heat stroke นะคะ เพราะน้องเป็นหมาค่ะหน้าสั้น แล้วก็หน้าย่นหายใจได้ยากนะ มีสิทธิ์ที่จะเป็น heat stroke ได้ง่ายนะคะ
เดี๋ยวเรามาให้อั่งเปาน้องกันเลยยูโร เดี๋ยวเราก็จะให้ยูโรแกะอั่งเปาประมาณมูลค่า สามล้านบาทของเรานะคะ ว่าเงินในนี้มันจะมี สามล้านบาทจริงไหมหรือว่าเราแค่โม้นะคะ เดี๋ยวเราก็มาให้ยูโรแกะกันเลยยูแกะ อ้าวยูกัดนะคะ ถ้างั้นเราแกะให้ดีกว่า เฮ้ยทุกคน เฮ้ย ยูโร นี่นะคะก็คือทองราคา สามสิบ ล้านบาทที่เราจะให้ยูโรนะคะ ยังไม่หยุดโม้อีกทุกคน นี่นะคะก็คือทองทำทองคำแท้ แท้ เอาใหม่ นี่นะคะ คือทองคำแท้หรือเปล่า ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ว่าแท้ไหมนะคะนี้นะคะ เราก็จะให้ยูโรกันนะคะ ยูโรก็จะเป็นเสียเลยนะคะ ถ้าใส่อันนี้นะคะ มายูหนึ่งสองสามเอากัดเถอะดิหนึ่งสองสามอืม <laughs> ไม่เอาไม่กัด มันเก่ง หุบ อ้าจุก อ้าจุก ไม่เอาไม่เกเรที่จะใส่ทองให้ยูจะได้เป็นหลอกเสีย โอ้ยไม่งั้นทองคำแท้ขาดเลยนะ เอ๊ะได้แล้ว ยูหันไป เอาโกรธ ยู ดูเหมือนว่ายูจะชอบมากเลยนะคะ มา ไม่เอายูหล่อแล้ว เออยูหล่อแล้วไม่ต้องเอาออก โหหล่อมาก
โหหล่อมาก
อันนี้ เราคลิปยังไม่จบนี่ดอลลาร์ก็ไม่น้อยนะมีสร้อยเหมือนกันนะคะ แต่อันนี้เป็นสร้อยแบบราคาถูกขึ้นมาหน่อย ยี่สิบ ล้าน นี่ดอลลาร์ นี่เอาเข้าบ้านมาใส่สร้อยแล้วนะ นี่สร้อยดอลลาร์เดี๋ยวเรามาแกะแล้วก็ใส่กันนะคะ นี่อันนี้เคยเห็นใน TikTok เขาใส่นะคะ เป็นสร้อยแบบนี้ น่ารักดี
สวมเลย
ใช่ โอ้
เฮ้ยยู
ยยู
<laughs> ยูได้แล้วไงลูก เนี่ย
ยูโรได้แล้ว ให้ดอลลาร์
อืม
กระดิ่งสีส้มนะ มีกระดิ่งหลายสี
นี่ไงของยู อ่ะ
นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาใส่กัน ดอลลาร์อยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวเราถอด
표현이 서툰 것도 잘못인가요? 나 차가운 도시의 따뜻한 여잔데 그냥 좋아한단 말도 안 되는가요? 솔직하.